ทำไมฟันขาว พูดขนาดนี้แล้วก็แนะนำกันเลยนะ ตัวนี้ไงเดี๋ยวแนะนำกัน ยาสีฟัน ATK 3D Premium ตัวนี้ อันนี้ใช้ดีมากเลย จริงๆพี่ตั๊กใช้ไปก็หลายหลอดแล้วนะ ดีเพราะว่าใช้แล้วฟันขาวเลยเห็นไหม ใช้นิดเดียว แค่เม็ดข้าวโพด แต่แปรงฟันแล้วบอกเลยว่าฟันสะอาดมาก แล้วช่วยให้ฟันขาว ขาวไหมขาวนะ ช่วยให้ฟันขาวนะคะ แล้วก็ขาวแบบธรรมชาติ และที่สำคัญไม่กัดฟันหน้าของเราให้มันบาง สลายคราบหินปูน ใครที่ชอบ ดื่มชาดื่มกาแฟเนี่ย ดีเลยมันจะขาวเลย แล้วก็ที่สำคัญเขามีฟลูออไรด์นะคะฟลูออไรด์ป้องกันฟันผุอีกด้วย ช่วยรักษาเหงือกและใครที่ชอบเป็นพวกแผลร้อนในอะไรอย่างเงี้ยใช้ได้เลยนะ ที่สำคัญ ลมหายใจสะอาด หอมสดชื่นและสำคัญอีกเรื่องก็คือ ถูกและดี อันนี้ถูกนะเนี่ย อันนี้ไม่แพงเพราะว่าเราใช้2 เดือน หลอดหนึ่งใช้2 เดือนแล้วก็ใช้นิดเดียว289 บาท ฟันสะอาด ฟองเยอะใช้นิดเดียวนี่ ATK 3D Premium ตัวนี้แนะนำเลย